สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 14 นะคะ มาพบกับฮานอยสตาร์นะคะวันนี้ ฮานอยสตาร์ ฮานอยสตาร์วันนี้นะคะแอดให้ตัวเป็น 2 4 7 1 6 2 นะคะ วิ่งรูด 1 กับ 7 นะคะ ฟัน 1 นะคะ ตัว จับวินในตารางก็จะมี 1 4 4 1 1 6 6 1 2 7 7 2 4 6 6 4 6 7 7 6 6 2 2 6 5005 2442 นะคะ กันเบิ้ล2200 นะคะ ส่วนตัวจอของแอดก็จะมี 1 4 1 6 7 2 4 6 นะคะ ทุกคนก็กลับได้นะคะ ส่วน แนวทางลาวสตาร์กับฮานอยสตาร์เขาจะออกคล้ายๆกันนะคะแอดก็จะหยิบ ของแต่ละตัวมาใส่กันนะคะ ตัวเด่นๆเนาะแต่ว่าแอดเน้นวิ่งรูด 7 ฟัน 1 นะคะ โอเคค่ะไงก็ขอให้ทุกคนเฮงรวยๆนะคะ ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนนะ แอดไม่มีเวลามาตั้งกล้องนะคะ ก็เลย ทำคลิปพูดนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะทุกคน